เราจะตามมาดูหมาเน่าสองตัวนะคะ
ยามนี้มีเธอ
ชินจังสู้แล้ว
อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอ
น้องรังแกพี่ก็สู้
เดินมาเดินไป
เก่งทั้งคู่ล่ะค่ะ
ไม่เคยหันเหไปไหน อยู่ตรงกลางวางใจไปนั้นก็มี
ตัวจะเท่ากันอยู่ละ โอ้โห เน่ามาก อะไร
นั้นมานาน
นั่น นั่น เห็นไหม
รู้สึกสำนึกในใจ ว่ารัก
ไปละพี่รำคาญ ตังแม่มาหาแม่หน่อย
ยามเช้าสดชื่นเสมอ
ตังแม่ ชินจังมาหาแม่หน่อย
จะมีเธอตื่นขึ้น
<laughs>
เช้าไปสู่กับงาน
นี่แน่ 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 เอาไปอีกแล้ว
แยกทางชีวิตกันชั่วครา
หนีเที่ยวละ ไปไหนกัน
ว ออกดิ้นรนมือสอง
ชินจัง ตังแม่ <laughs> อย่าทำน้องแรงลูก เดี๋ยวน้องเจ็บ โอ้ดูน้องก็ไม่ยอม ไหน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  ไหน
ไม่มีแม้เสียง
น้องไม่กัด พี่ไม่กัดลูก ไม่เอา ไม่เอา ทะเลาะกันไม่ดีลูก หยุด
มีแต่ความตายเท่านั้น
หยุดเดี๋ยวนี้แม่ตีแล้วนะ หยุด
ที่จะพรากเราไปจากกัน
พอแล้วลูก หยุด หยุด เก่งมาก